สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะมาเปิดตัวอย่างซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายๆคนปักหมุดรอคอยนะคะ และติ่งเองก็คือนับวันรอคอยมากๆ เป็นซีรีส์แนวโรงเรียนน่ารักสดใส แล้วก็นักแสดงงานดีมากๆ ก็คือเรื่อง True Beauty ความลับของนางฟ้า True Beauty ความลับของนางฟ้า เป็นซีรีส์ที่ทำมาจาก webtoon ในชื่อเดียวกันนะ ใน webtoon นะทุกคนภาพสวยมากน่ารักมากๆนะคะ แถมคนเขียนก็คือสวยไม่ไหวจ้ะ คนเขียนนะเหมือนเขาวาดรูปตัวเองลงไปใน webtoon นะทุกคน ซึ่งรูปเธอกับ webtoon นางเอกอะเหมือนกันมากๆ ติงแบบว้าว <laughs> แต่ติงเองยังไม่ได้อ่าน webtoon นะคะ เนื่องจากติงหลบตลอดเลยทุกคน พอรู้ว่าเขาจะมีการนำ webtoon เรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ติงหลบตลอดเลยนะ เพราะติงรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปแอบเห็น spoil อยากมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะ และเขาได้มีการคัดเลือกนักแสดงที่งานดีมากทุกคน นักแสดงอ่ะหน้าตาถอดมาจากใน webtoon ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาอึนอู มุนกายอง ฮวังอินยอบ แล้วก็พัคยูนาค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบโปสเตอร์กับ webtoon ก็คืออย่างเป๊ะทั้งองศา การวางหน้าสีหน้าสีตาก็คือเป๊ะเวอร์ และตอนนี้นะคะเขาได้มีการปล่อยโปสเตอร์แล้วก็ trailer ออกมายั่วๆเราเพียบเลยจ้ะ ติงจะเลือกเอา trailer 4 นาทีนะคะ ที่เขาเพิ่งปล่อยล่าสุดออกมา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลย
나 Im Joo Kyung
เลือกเครื่องสำอางอะไรเงี้ย
여신이다.
ยาจิ้นดาฮอตแต่งหน้าแล้วฮอต
단 화장을 지우기 전까지만. 어머, 나야 나. 못 알아보니?
คือพอไม่แต่งหน้าแล้วสแกนหน้าไม่ผ่านต่างกันอะไรเงี้ย
극혐이네요.
แต่งหน้าหนักเหมือนกันนะจ๊ะ
언제까지 아닌 척하려고? 어떻게 여기서 만나냐? 근데 왜 쌩까?
อึนอูก็คือจี้10 แต้ม10 แต้ม มาแล้ว
괜찮?
เฮ้ยพารองกล่าวใจมาก
너 뭐야?
한서준?
แบดบอยพ่อหนุ่มบิ๊กไบค์
우리 학교였어?
<laughs> ฉันเป็นผู้หญิงที่กรี๊ดอยู่ในนั้น
이 새끼야, 사진 찍는 거 다 봤거든?
ว้าว
그럼 우리 오늘 끝나고 학교 근처 떡볶이집 갈래?
เท่อยู่นะเพื่อนนางเอก
친구 된 기념으로?
나에게도
เพื่อน3คนนี้เป็นแก๊งนางฟ้าปะแบบสวยหมดเลยอะไรเงี้ย
친구가 생겼다. 예뻐지니까 달라졌다. 나를 보는 아이들의 시선이
คือสวยจนเพื่อนแบบว่านมไหลออกจากปาก
한 명만 빼고.
연기도 못하는 게
อึนอูดีจริงๆ
전 15살인데요. 중2.
도저히 내 아래로 안 보이는데요.
<laughs> 농담이고 25 한참 누나지 내가.
내 눈에는 너 임주경인데.
ฉันคลั่งรักอึนอูมาก ฉันยอมให้กัดนะ
다 끝났어. 나 건들지 마. 누구 하나 작살내러 가는 길이니까.
อยากจะปาดแบบว่ารองพื้นแล้วสวยแบบนาง
비밀 지켜주면 네가 시키는 거 뭐든지 다 할게.
시키는 거 다 한다고?
너 좋아하는 거. 불쌍해서라도 소문은 안 내겠지.
อึนอูยิ้มน้อยๆก็พ่ายแพ้แล้วอะ
피도 눈 물도 없 는.
한눈 팔지 마라.
쉴 틈을 안 준다 진짜. 여기! 왜 깜짝이야 진짜.
야, 너 나 본 적 있지?
ยา พระรองก็คือ
아, 잠깐, 저거 헬멧!
น่ารักกรุบ
근데 내 방에 있던 헬멧 못 봤어?
아, 그거.
헬멧을 왜 팔아? 아, 왜?
내일 내 헬멧 꼭 가.
알았어!
야! 내 헬멧 안 가져오냐?
ต่างหูอะไรเอ่ยแบบ
꼭 딱 화면 읽어봐.
แบดบอย
교실이 꼭 내 여드름 같다. 언제 터질지 모르겠어, 아주.
เฮ้ยอยู่ห้องเดียวกันด้วยอ่ะ
힘내세요.
ใจเหลวแล้วจ้า
남겨진 사람이 오래 힘들어하지 않길 바랄 거예요. 자,
또 뇌물?
선물.
ช่ำมัน
생 일 축하해.
เซฮินจูไค
주제 파악도 못하니?
못 생 겨 서.
생긴 거는 멋같이 생겨가지고 진짜.
못생긴 게 내 잘못도 아닌데 왜 다들 나만 미워 하는 건데?
แว่นหนามาก
미안해.
ฉันคลั่งรักก่อนนางเอกอีกจ้ะ
자리 없으면 앉아.
설마.
나 Im Joo Kyung 말만 들을 건데?
뭐? 네 말만 들을게? 분풀이니 뭐든 나한테
เพลงน่ารักอ่ะ
얼마든지 받아줄게. 근데 임주경한테 장난치지 마.
เป็นนักบาสคู่เลย
아, 제발 그러지 마. 어? 너 이쪽, 너 저쪽 가. 가자, 난 이쪽 가. 나한테도 너 수호신 맞는데. 내 쌩얼 지켜주는 수호신이.
너 Im Joo Kyung 좋아하냐?
그러는 넌 왜 걔 주변에서 얼쩡거리는데?
คือพูดเลยว่าหลังจากดู trailer แล้วอยากเป็นนางเอก <laughs> เฮ้ยทุกคนหลังจากดู trailer ติ่งว่าติ่งเดาเนื้อเรื่องได้เยอะมากเลยอะติ่งเดาเอาล้วนๆเลยนะทุกคนประมาณว่านางเอกอะน่าจะมีร้านหนังสือการ์ตูนไหมเออสักอย่างอะแล้วพระเอกมาเช่าใช่ไหมแล้วพระเอกอะก็เลยเจอนางเอกแบบเวอร์ชั่นหน้าสดก่อนอะไรงี้แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่โรงเรียนแล้วนางเอกอะกลายเป็นสาวฮอตอะไรงี้แล้วพระเอกรู้ความจริงว่านางเอกอะ แบบพอไม่แต่งหน้าแล้วก็หน้าแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็เลยพยายามที่จะติดสินบนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำนมขนมอะไรอย่างเงี้ยที่ให้พระเอกอะ แล้วตอนที่อึนอูเป็นเดคิวล่าก็คืออยากโดนกัด เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะถ้าลูกเพจดูคลิปติ่งนะคะ ก็จะรู้ว่าติ่งเองอ่ะคลั่งรักหนุ่มชาอึนอูอยู่แล้ว พอเจอเรื่องนี้ก็คือ คลั่งรักไม่ไหวทุกคนอึนอูหล่อมากจริงๆ ส่วนพระรองอ่ะฮวังอินยอบก็คือน่ารักมากอะทุกคนกลายเป็นผู้ชายแบบ bad boy ต่างหูยาวๆอะไรอย่างงี้ ดูเป็นผู้ชายแบบขี่มอเตอร์ไซค์กราวใจเนาะ พอบทแบบเนี้ยทำให้ติ่งคิดถึงคิมไม่ใช่คิมทันสิชเวยองโดจากเรื่อง The Air พระเอกก็ดูมีความเป็นคิมทันเบาๆพระรองก็มีความเป็นชเวยองโดดูแบบว่าเป็นผู้ชาย bad bad ด้วยร้ายกราวใจหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นฉากที่นางเอกอะ แบบหยิบหมวกกันน็อกไปแล้วก็พระรองถามหาอะไรเงี้ยก็ทำให้พระรองสนใจนางเอกฉันเล่าได้เกือบทั้งเรื่อง <laughs> แล้วก็มีตอนที่ เขาสองคนน่ะเป็นนักบาสมาแข่งกันอะไรเงี้ยเฮ้ยทุกคนจริงๆหนุ่มชาอึนอูเคยออกวาไรตี้เกี่ยวกับการแข่งบาสแล้วนะคะ Handsome Tiger ไหมถ้าติ่งจำชื่อไม่ผิดนะคะ เขาว่าเล่นบาสเก่งด้วยนะตัวจริงอะแล้วหล่อมากทุกคนเวลาเล่นบาสแบบแก้มแดงๆก็คือน่ารักกรุบส่วนหนุ่มฮวังอินยอบอะเขาเคยเป็นเด็กเกเรในเรื่อง 18 Again แล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นนักบาสเรื่องนี้ก็คือมาส่งต่อความเป็นนักบาสงี้เหรอ กราวใจอ่ะคือทั้งสองคนดีไม่ไหวทุกคนเลือกทีมไม่ได้ทีมไหนก็คือดีต่อใจทั้งหมด อิจฉานางเอกมากแล้วติ่งรู้สึกว่าตอนที่นางเอกหน้าสดอ่ะกับตอนที่แต่งหน้าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะหน้าสดก็คือไม่ได้แย่หน้าสดเราแย่กว่านั้นมาก แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะติ่งรู้สึกว่าจาก trailer นะมันมีความแบบคล้ายซีรีส์หลายเรื่องเลยอะไม่ว่าจะเป็นกังนัมบิวตี้รักนี้ไม่มีปลอมนะคะก็คือนางเอกอะพยายามที่จะแบบ ขอให้พระเอกช่วยปิดบังไม่ให้บอกคนอื่นว่าตัวเองหน้าสดเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความเป็น The Air เบาๆนะคะพระรองก็มีความเป็นแบบชเวงโดชอบแกล้งนางเอกดูเป็นผู้ชาย bad boy กราวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับ School 2015 ด้วยนะติ่งแอบเห็นฉากที่นางเอกโดนแกล้งนะคะแล้วก็มีผู้หญิงที่ยืนอยู่ที่ ดาดฟ้าไหมเดาว่าตอนที่นางเอกอะแบบหน้าสดแล้วโดนเพื่อนแกล้งเยอะแล้วพอนางเอกแบบเพิ่มทักษะการแต่งหน้ากลายเป็นผู้หญิงสวยก็เลยฮอตขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย ฉันเดาได้ทั้งเรื่องแล้ว <laughs> เฮ้ย trailer เดียวก็ค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกันเนาะ Im Joo Kyung รับบทโดยมุนกายองในเรื่องเธอจะเป็นหญิงสาวที่น่ารักสดใสฮอตมากๆเลยมีทักษะการแต่งหน้าที่ดีนะคะเธอเองเป็นคนที่พยายามจะปิดบังหน้าสดมากๆเนื่องจากปมปัญหาภายในใจและทุกคนจำได้ป่าวว่ามุนกายองเคยเป็นนางเอกของมินิซีรีส์ของวง EXO ด้วยนะ ซีรีส์เรื่อง EXO Next Door จำได้ปะที่เป็นผู้หญิงที่พ่นน้ำใส่หน้าชานยอน <laughs> เธอเองนี่แหละ โอมุนกายองสวยขึ้นมากๆเลย อีซูโฮรับบทโดยหนุ่มชาอึนอู ในเรื่องเขาจะเป็นผู้ชายที่หล่อเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบเล่นบาสก็เก่ง ผู้หญิงคลั่งรักกันทั้งโรงเรียน <laughs> ติ่งเองก็เตรียมคลั่งรักชาอึนอูแล้วนะจ๊ะทุกคน ฮันซอจูนรับบทโดยฮวังอินยอบ ในเรื่องเขาจะเป็นเด็กผู้ชาย bad boy กราวใจขี่มอเตอร์ไซค์เก่ง <laughs> เฮ้ยเจาะหูเยอะมาก ดูเป็นผู้ชายแบบกวนนิดๆ character เป็นเด็กเกเรหน่อยๆนะคะ ติ่งหลงรักเขามาตั้งแต่ซีรีส์เรื่อง 18 Again นะคะ เด็กเกเรที่น่าเอ็นดูมากๆ เรื่องนี้ก็ยัง keep character ความเป็นเด็กเกเรอยู่นะ แต่ดูแบบ น่ารักกรุบ ฉันไม่สามารถเลือกทีมได้ ฉันจะกรี๊ดผู้ชายทั้งสองคนเลยจ้ะ คังซูจินรับบทโดยพัคยูนา ในเรื่องเธอจะเป็นเพื่อนสาวของนางเอกนะคะ ที่สนิทกันมากๆเลย แล้วเธอเป็นผู้หญิงที่รักความยุติธรรมจ้ะ พร้อมบวกมากๆ และที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ผู้กำกับซีรีส์เรื่อง True Beauty เขาเคยกำกับซีรีส์เรื่อง Extraordinary You มาก่อนจ้ะ เพราะฉะนั้นเขาจะขนนักแสดงมาจากเรื่องนู้นด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอีแจอุก คิมเยยุน อีแทริ ยังไม่รู้นะคะว่าจะมารับเชิญฉากไหนแต่คือเตรียมกรี๊ดตั้งแต่วันนี้แล้ว <laughs> เฮ้ยดีต่อใจมากจริงๆ ซีรีส์เรื่อง True Beauty ความลับของนางฟ้าจะออกอากาศทางเกาหลีใต้ในวันที่ 9 ธันวาคมในช่อง TVN นะคะ ลิขสิทธิ์ซับไทยรอได้ทางแอปพลิเคชันวิวเลยจ้ะ และอย่างที่ติ่งบอกนะคะว่าติ่งเตรียมคลั่งรักตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ พอหลังจากซีรีส์ on ไปประมาณนึงแล้วติ่งจะรีบมารีวิวเมาท์มอยกับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย